สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทาง Nation Channel นะคะ เข้าสู่รายการชั่วโมงเงินนาทีทองค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ อยู่กับคุณเทพกิจฉัตรสุริยวงศ์ดิฉันธนวรรณปันทโชติค่ะ
ครับก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนมกราคมแล้วนะฮะแป๊บเดียวเองจริงๆฮะในช่วงหลายวันที่ผ่านมาดัชนีหุ้นไทยก็ปรับบวกขึ้นมาได้นะครับนักลงทุนก็ดีอกดีใจไปแต่วันนี้นะครับเห็นท่าดัชนีแล้วโอ้โห
ค่ะ
นะครับอาจจะกุมขมับได้เล็กน้อยนะครับเพราะว่าครึ่งวันเช้าเนี่ยฮะก็ยังคงปรับลดลงไปเกือบเกือบจะสิบสี่จุดนะฮะจริงๆแล้วร่วงลงไปหนักที่สุดไหนก็สิบสี่จุดกว่าๆด้วยซ้ำนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
กระเตื้องขึ้นมาได้เล็กน้อยนะฮะแต่ก็ยังอยู่ในแดนลบอยู่นะครับวันนี้ดัชนีนะครับมาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งหก จุดนะครับปิดไปครึ่งวันเช้าลดลงไปถึง สิบสามจุดหกหก จุดเลยทีเดียวนะฮะส่วนมูลค่าการซื้อขายนี่ก็เฉียดสามหมื่นล้านแล้วนะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบสาม ล้านบาทนะก็ไม่รู้ว่านักลงทุนนี่ตอนนี้จะกำหนดทิศทางกลยุทธ์ยังไงบ้างนะเดี๋ยวคงจะต้องมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงเขียวยกแผนแล้วกันนะฮะ
ค่ะ เพราะว่าภาพรวมของดัชนีหุ้นไทยเมื่อช่วงเช้าที่ย่อตัวลงมาอยู่ในแดนลบนะคะ เป็นเพราะว่าผิดหวังกับข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐค่ะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีการประกาศตัวเลข จี ดี พี เบื้องต้นออกมาในช่วงไตรมาสที่ สี่ ปรากฏว่าหดตัวนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ก็มีการคาดการณ์นะคะว่าภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐนั้นอาจจะดูแนวโน้มยังไม่มีทีท่าจะฟื้นตัวอย่างสดใส กดดันให้ตลาดหุ้นนะคะ มีการปรับตัวลดลงไปในขณะที่ราคาทองคำนั้นปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะคะ เพราะว่าบรรดานักลงทุนคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดีก็เลยนำเงินมาซื้อทอง ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าหากว่ามาดูเชิงเทคนิคของเซ็ตเด็กไทยจะเห็นได้เลยนะคะว่าตอนนี้สัญญาณที่เราลุ้นกันว่าจะไปที่
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะ อาจจะต้องรอดูความชัดเจนค่ะ เพราะว่าตอนนี้เซ็ตเด็กนั้นลงมาที่แนวรับสำคัญที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุด และหลุดแนวรับนี้แล้วหลุดลงมาที่
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จุด รับนี้เป็นรับที่ต้องจับตานะคะ
อ่า
ถ้าหากว่าหลุดลงไปโอกาสที่จะปรับฐานมีสูง เพราะว่าเมื่อวานนี้นักลงทุนต่างชาติก็มีแรงเทขายสุทธิออกมากว่าพันล้านบาทนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นช่วงเขียวยกแผงเดี๋ยวเราจะมาปรับกลยุทธ์กัน
อืม
แต่สิ่งหนึ่งสำคัญที่ต้องจับตานั่นก็คือตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนั่นเอง
ใช่ฮะ ใช่ฮะก็ส่วนหนึ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยลดลงมานะครับก็เพราะว่าผิดหวังกับตัวเลขที่สหรัฐประกาศออกมานะครับเป็นตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่สี่แล้วก็ภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีที่แล้วนั่นเองนะครับ จี ดี พี ไตรมาสที่สี่นะครับที่เมื่อวานนี้กระทรวงพาณิชย์สหรัฐประกาศออกมาเนี่ยก็หดตัวลงไป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับเขาบอกว่าสวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะขยายตัวครับ กระทรวงพาณิชย์สหรัฐนะครับประกาศออกมาแล้วสำหรับ จี ดี พี ไตรมาสที่สี่นะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาปรากฏว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ จี ดี พี หดตัวตั้งแต่ผ่านพ้นภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี่แหละฮะ ขณะที่นะครับสวนทางกับ ใน ไตรมาสที่สามนะครับไตรมาสที่สามเนี่ยตอนนั้นยังขยายตัวอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะเขาก็บอกว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะว่าช่วงท้ายๆปีเนี่ยการใช้จ่ายภาครัฐร่วงลงอย่างหนักหรือเปล่านะครับที่ร่วงลงไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ภาคเอกชนช่วงท้ายๆปีก็มีการปรับลดสต็อกสินค้าคงคลังนะครับแต่ท้ายที่สุดรวมแล้วทั้งปีนะครับแม้ว่าไตรมาสที่สี่หดตัวลงไปแต่ทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับของสหรัฐก็ยังคงขยายตัวอยู่ที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ดีกว่าเล็กน้อยนะก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับโดยรวมแล้ว
ค่ะ ค่ะก็เป็นการคาดการณ์ จี ดี พี เบื้องต้นในช่วงไตรมาสที่ สี่ นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวรอการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าข่าวในฝั่งสหรัฐนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ได้มีเฉพาะข่าวของ จี ดี พี เท่านั้น ยังมีการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ ที่ยังคงจะต้องจับตาค่ะว่าแนวโน้มการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะคะ ที่ประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี เมื่อวานนี้นะคะ ปรากฏว่ามีการคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับต่ำเท่าเดิมเลยนะคะ ที่ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยทางธนาคารกลางของสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะ ประกาศคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะต้องการ ผลักดันให้เศรษฐกิจนั้นอยู่ในระดับที่มีการฟื้นตัวและกระตุ้นด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำขณะเดียวกันค่ะ ได้มีการคาดการณ์นะคะว่าอัตราเงินเฟ้อในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าจะยังคงสูงกว่าเป้าหมายในระยะยาวที่ สองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่คณะกรรมการกำหนดไว้ไม่เกิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และการคาดการณ์เงินเฟ้อในระยะยาวก็ยังคงอยู่ในระยะระดับที่สามารถควบคุมได้นะคะ ข่าวดอกเบี้ยคงไว้ในระดับเดิมอีกเรื่องหนึ่งที่เรารอเฟดพูดนั่นก็คือเรื่องของการใช้ คิว อี นั่นเองนะคะ ว่าตกลงแล้วเฟดจะเอายังไงกับการใช้ คิว อี นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาเหมือนกันว่า คิว อี สาม คิว อี สี่นั้น
ครับ
มีความเป็นไปได้ค่ะที่เฟดอาจจะยกเลิกการอัดฉีดเม็ดเงินผ่านทั้งสองมาตรการนี้ก่อนสิ้นปีนี้นะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ทางเฟดออกมายืนยันแล้วนะคะว่าจะยังคงใช้มาตรการ คิว อี สาม และ คิว อี สี่ อีกต่อไปค่ะ โดย คิว อี สาม และ คิว อี สี่ นะคะที่นำเงินทั้งหมดไป ซื้อพันธบัตรนะคะสหรัฐที่มีการอายุไถ่ถอนวงเงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านเหรียญ สี่หมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ บวกกับการที่นำเงินเข้าไปซื้อหลักทรัพย์ที่มีสัญญาจำนองค้ำประกันอีก สี่หมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ รวมเบ็ดเสร็จแล้ว แปดหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ แปดหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐต่อเดือน ที่จะอัดฉีดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจในรายเดือนเป็นเป็นเดือนเป็นเดือนไปยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อที่มีวัตถุประสงค์ต้องการที่จะให้จำนวนคนว่างงานนั้นปรับตัวลดลงมาให้ได้
ครับ
ก็ต้องจับตาดูเพราะว่าตั้งแต่อัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบตัวเลขคนว่างงานก็ลดลงเรื่อยๆ
ครับ อืม
จากระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ลงมาอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด แล้ว แต่เป้าของเขาอยากจะเห็นตัวเลขที่ หกจุดห้า ก็ต้องเอาใจช่วยสหรัฐด้วยนะคะ
ครับก็อยากได้ต่ำกว่านั้นนะครับจากสหรัฐพาพามาที่สิงคโปร์กันบ้างนะครับพูดถึงดีลที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับในช่วงต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยหนีไม่พ้น
ค่ะ
หุ้นของ เอฟ แอนด์ เอ็น นะฮะ Fraser and Neave นั่นเองนะฮะวันนี้ตลาดหุ้นสิงคโปร์ประกาศแล้วนะครับว่ากลุ่มของคุณเจริญนะครับกลุ่มไทยเบเวอเรจก็คว้าดีลนี้ไปสำเร็จแล้วหลังจากที่ถือหุ้นเกินกว่า
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่ชนะการประมูลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ วันนี้ตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์นะครับประกาศว่ากลุ่มของคุณเจริญสิริวัฒนภักดีนะครับประธานกรรมการบริษัทไทยเบเวอเรจนะครับได้เข้าถือหุ้นบริษัท Fraser and Neave หรือว่า เอฟ แอนด์ เอ็น เพิ่มขึ้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับโดยล่าสุดที่มีการแจ้งนะครับต่อตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์เมื่อวานนี้เนี่ยบอกว่าตอนนี้นะครับกลุ่มไทยเบเวอเรจถือหุ้นไปแล้ว ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่านบริษัท ที ซี ซี Assets นะครับเป็นบริษัทลูกของไทยเบเวอเรจนั่นเองนะครับหลังจากนี้ครับคาดว่ากลุ่มของคุณเจริญเตรียมที่จะเข้าควบคุมกิจการทั้งหมดเลยนะของ เอฟ แอนด์ เอ็น ซึ่งเป็นบริษัทที่เก่าแก่มากๆนะฮะหนึ่งร้อยสามสิบ
ค่ะ
ปีนะฮะมีธุรกิจที่หลากหลายจริงๆทั้งกลุ่มอาหารกลุ่มเครื่องดื่มและที่สำคัญก็มีกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์จำนวนมหาศาลนะครับซึ่งการซื้อกิจการในครั้งนี้ก็นับว่าเป็นการซื้อกิจการครั้งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ คิดเป็นมูลค่าเงินไทยเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหมฮะสามแสนล้านบาทนะฮะคุณเจริญก็เพิ่มราคาซื้อหุ้นมาเรื่อยๆนะครับตอนแรกยังแพ้อยู่แต่ครั้งล่าสุดเนี่ยก็เพิ่มจนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ยอมถอนตัวไปนะฮะยอมที่จะไม่แข่งราคาสู้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าผู้ถือหุ้น เอฟ แอนด์ เอ็น นะครับมีเวลาจนถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ที่จะยอมรับหรือว่าปฏิเสธข้อเสนอของคุณเจริญนะครับในการซื้อหุ้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาบอกว่าการประชุมผู้ถือหุ้น เอฟ แอนด์ เอ็น นะครับเพื่อที่จะพิจารณากรณีการซื้อหุ้นครั้งนี้จะมีขึ้นนะครับวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับแล้วก็คาดว่าหลังวันที่ สี่ กุมภาพันธ์จะมีความชัดเจนในขณะเดียวกันคณะกรรมการที่บริหาร เอฟ แอนด์ เอ็น มาก่อนหน้านี้แล้วก็คาดว่าจะลาออกทั้งชุดเลยเพื่อที่จะให้กลุ่มของคุณเจริญเนี่ยมาทำหน้าที่บริหารงานต่อไปนะฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยนะคะ พูดถึงเส้นเด็กไทยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายคนก็คงอดแปลกใจไม่ได้นะคะ ว่าเมื่อวานนี้พลังงานกำลังมาดีๆเลย วันนี้ย่อซะแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าแนวโน้มพลังงานจะมาจริงหรือไม่ แล้วก็เส้นเด็กไทยจะไปไหนต่อ เดี๋ยวกลับมาหาคำตอบกันในช่วงเขียวยกแผงค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ